เมื่อ เอฟ ซี ของเรามีปัญหามีข้อสงสัยถามเข้ามาเกี่ยวกับการประกอบชุดวันเวย์คลัตช์ก้อนของตระกูลเมดร้อยเมดนางพญาเบลร้อยเบลอาร์เบลเอสเอลเมดซุปเปอร์เมดตองหนึ่งเมดนางพญาอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ เอฟ ซี วันนี้เจ๊ขอทำคลิปให้ เอฟ ซี ของเจ๊ก็แล้วกันที่ถามเข้ามาส่วน เก้งกวางตัวไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่า ไม่ดูไม่สนใจคลิปของรถรุ่นเก่าๆมันตกรุ่นไปแล้วก็อัญเชิญไปดูที่อื่นหรือว่ากดข้ามไปเลยถ้าเก่งแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าเมื่อ เอฟ ซี ของเรานะมีคำถามถามเข้ามาว่าไอ้เจ้า ชุดวันเวย์คลัตช์ก้อนนะวันเวย์คลัตช์ก้อนตัวนี้เป็นของอ่าน่าจะตระกูลเมดอัลฟานะตระกูลเมดนะเพราะว่าเขาสงสัยมาเขาถามเข้ามาว่ามันมีสปริงไหมพี่ในใจ เอฟ ซี นะมันมีสปริงไหมเจ๊จ๋าว่างั้นก็เดี๋ยวถอดให้ดูนะว่าข้างในมีอะไรประกอบยังไงนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่ทำรถเก่าๆนะ ใครที่ทำรถเก่านะต้องบอกไว้อย่างนี้นะว่าไอชามคลัตช์ตรงเนี้ยมันจะมีของตระกูลเบลกับของตระกูลเมดนะมันจะมีตระกูลเบลตระกูลเมดมันจะมีอยู่สามรุ่นสามแบบนะครับสามแบบยังไงนะจะเล่าให้ฟังแบบนี้ไอ้ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเจ๊จำผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะในตระกูลที่เป็นเบลอาร์มันจะไม่มีขากาวนาตัวนี้มันจะไม่มีขากาวนานะตรงนี้เขาเรียกว่ากาวนากาวนาเนี่ยจะทำหน้าที่ตามแรงเหวี่ยง เหวี่ยงดันเหวี่ยงดันให้อ่าให้ชุดวันเวย์มันล็อกนะเหวี่ยงดันให้ชุดวันเวย์มันล็อกนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าอ่าบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีนะถึงบอกว่ามันจะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะรุ่นแรกไม่มีรุ่นสองมีนะมีมีไอ้จุดกาวนาเนี่ยสองข้างซ้ายขวาเนี่ย นะ ทีนี้ไอ้รุ่นที่สามมันเป็นยังไงรุ่นที่สามก็คือตระกูลเมดอัลฟาขึ้นไปตัวเนี้ยมันจะเป็นปลอกพลาสติกเหมือนตระกูลสปาร์คนะ รุ่นที่สามเนี่ยนะมันจะเป็นปลอกพลาสติกตรงเนี้ยเป็นปลอกไฟเบอร์ นะอันนี้ใครสับยกสับยกปลอกไฟเบอร์แตกแน่นอนนะจ๊ะพอแตกแล้วก็สตาร์ทมืดนั่นเองเวลารถขับไปดีๆเวลารถดับปั๊บอ่าวันเวย์ไม่ล็อกนะครับวันเวย์ไม่ล็อกมันก็เกิดปัญหาขึ้นรถไหลไปไม่เกิดการ engine brake รถมันไม่ engine brake ก็เพราะว่าไอ้เจ้าวันเวย์มันไม่ทำการล็อกนั่นเองนะแต่ในกรณีแบบนี้เราเลียคันเร่งหรือว่าเลี้ยงคันเร่งนิดนึงคลัตช์มันกลางออกเดี๋ยวมันก็อ่าเกิดอาการอ่าเบรกเครื่องให้นะครับ เอาล่ะนะจ๊ะทีนี้เจ๊จะทำการแยกชิ้นส่วนให้ดูนะว่าข้างในชามเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราต้องใช้ครีมหุบหนึ่งตัวนะครีมหุบนะหุบแล้วก็เอาออกนะอันนี้ก็จะออกยากสักนิดนึงนะ โอ้ยไม่ได้เฮ็ดนานแล้วเด้องานแบบนี้เด้อเบลออยเบลอาร์เนี่ย นะอ่ามันมันอาจจะขึ้นยากสักนิดนึงนะ ที่มันขึ้นยากเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าครีมเราไม่ดีนั่นแหละ ครีมกับพร้อมเจ้าของเป็นสร้างกูด้วยนี่ <laughs> ไม่ต้องถามว่าอายุกี่ปีนะ นี่บ่ออกพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า เอาเดี๋ยวขออนุญาต อ่ะออกแล้วนะเมื่อเอากิ๊บออกมานะมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมข้างในเห็นไหมมันก็มีอยู่สำนี้เองนะจ๊ะทีนี้อ่ะมันก็จะมีสปริงนะที่ เอฟ ซี ถามเข้ามามันมีสปริงไหมนี่ไงสปริงเนี้ยเนี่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 ย เนี่ยสปริงอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม นี่สปริงนะมันเป็นมันเป็นสปริงขดใหญ่นะเนี่ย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 มันมีสปริงอยู่นะ สปริงฝั่งหนึ่งมันจะสวมลงเนี่ยมันจะมีร่องให้สวมลงอยู่มีรูให้สวมลงอยู่ฝั่งหนึ่งมันก็จะเกี่ยวกับตรงนี้นะวนมาเนี่ยมาเกี่ยวดึงให้มันล็อกนั่นเอง อ่าดึงนะดึงให้มันล็อกนะถ้าอ่าบอกผิดขออภัยนะอ่าทีนี้ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรก็ก็เป็นชุดลูกปืนวันเวธรรมดานี่แหละนะเป็นลูกปืนวันเวธรรมดานะอ่ามันไม่ได้ล้างทำไงดีมันจะถอดไม่ได้สิ เมื่อเราทำการถอดแยกชิ้นออกมานะข้างในก็ไม่ได้มีอะไรข้างในก็มีเพียงแค่ขากาวนาสองขาเห็นไหมซ้ายขวาเนี่ยขากาวนาเนี่ยนะครับอ่า มันก็จะเตะให้ อ่าเวลา เวลารอบเครื่องสูงมันก็จะเบี่ยงมาเนี่ยมันก็จะเบี่ยงเนี่ย เวลารอบเครื่องสูงดูเหมือนว่ามันจะดันให้ดันดันไม่ให้ล็อกนะเวลารอบเครื่องสูงดันไม่ให้ล็อกแต่ว่าแต่ว่าเวลาที่เวลาที่รอบเครื่องต่ำปั๊บมันก็จะดันให้มันล็อกมันถึงจะเกิดอาการ engine brake นั่นเองนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะทีนี้ในขั้นตอนการประกอบมันก็จะมีอยู่นี่ตรงนี้เห็นไหม ทุกท่านจะเห็นว่ามันเป็นรูอยู่ตรงปลายนิ้วเห็นไหม เวลาเราประกอบเนี่ยสปริงมันก็จะต้องลงรูนี้นะสปริงเนี่ยมันก็มี ตัวหนึ่งนี่เห็นไหมเนี่ยมันจะต้องลงรูนี้นะอ่าลงรูนี้นะตามนี้ นะทุกท่านอ่ะนะทีนี้ในเทคนิคของการประกอบมันก็จะมีบูทอยู่แบบนี้นะบูทแบบนี้นะอ่าใครจะประกอบแบบไหนก็แล้วแต่นะประกอบแบบนี้ก็ได้นะนี่ นะประกอบแบบนี้นะหกเมตรนะสำหรับอ่าตัว อ่าลูกปืนวันเวย์คลัตช์ก้อนของตระกูล Y นะอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกันแหละกับของสปาร์คนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ เอฟ ซี นะก็ไม่ได้มีอะไรก็พยายามเอาใส่แล้วก็อ่าเอาวางลงไปในช่องให้มันได้อย่าให้มันหลุดก็แล้วกันเนี่ยมันก็จะหลุดแบบนี้แหละเวลาเราประกอบอันนี้อ่าเราก็อย่างว่าแหละเนาะเราทำคลิปมันก็ มันก็ไม่เหมือนประกอบหน้างานจริงเพราะว่า เพราะว่ามันติดกล้องไงกล้องอยู่ใต้คางเนี่ยนะกล้องอยู่ใต้คางเนี่ยมันก็เลยไม่สะดวกไม่ถนัดนะอ่ะนะก็เดี๋ยวทำการประกอบเข้าไปให้ดูนะเป็นแนวทาง นะอ่าโอ้ยมันก็จะหลุดอยู่แบบนี้แหละจ้า เอฟ ซี จ้า ใส่ละนิ้วค่อย นิ้วค่อยอยู่ไหนนิ้วค่อย นี่เอานิ้วเนี่ยกดไว้เนี่ยห้านิ้วห้าเม็ดเนี่ย แล้วก็วางลงไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องเฉียงเฉียงอยู่นี่ช่องเฉียงเฉียงเห็นไหมอ่ามันอยู่ในร่องนี้แหละนะ ก็วางลงไปแค่นั้นเอง มันลงให้บ่ล่ะลงให้บ่ล่ะ เป็นเฮียงบ่ได้ล่างสันเด้ล่ะมีแต่ขี้ดินสันเด้ เออ อ่ะลงไปแล้วนะเอาด้านบูทขึ้นบนเนี่ยเห็นไหมด้านบูทขึ้นบนเนี่ย นะใครก็เห็นอยู่นะอ่าเอาด้านบูทขึ้นบนหลังจากนั้นก็นี่เลย สปริงเนี่ยเห็นไหมมันก็มีอยู่แค่นี้ เนี่ย สวมลงไปในรูตรงนี้รูที่บอกทีแรกเนี่ย สวมลงไปในรู พอสวมลงไปในรูเสร็จก็วนเลยครับ จะมีอะไรมากล่ะนะครับสวมลงไปในรูให้มันได้ก่อนเนี่ย ลงหรือเปล่าเพราะว่ามองผ่านกล้องนะมัน มันไม่เหมือนหน้างานจริงไงมันมองผ่านกล้องไงเนี่ย ลงไปก็แค่นั้นเองนะก็แค่นั้นเอง เนี่ยสปริงตัวนี้จะดึงให้ดึงให้มันล็อกไง จะดึงให้มันล็อกนี่แหละนะก็ตอนนี้มันยังไม่ลงตรงนี้ นะ มันยังไม่ลงเพราะว่ามัน ตามจริงๆอ่ะเราต้อง ขยับบูทขึ้นมาก่อนนิดนึง นะ ไม่เข้ายากแท้เอา เป็นแนวใดก็ นี่มันไม่ลงเนี่ย อ่าใส่ไม่ก็ได้ตัว แค่ประกอบเล่นๆยัง นี่เลยนี่ลงไปแล้วลงไปแล้วก็ดันลงไปเนี่ย ดันลงไปแล้วก็บิดเลยบิดสปริงเลยเนี่ยบิดให้มันลงร่องเนี่ย นี่ก็มาเกี่ยวตรงนี้ แค่นั้นเองนะก็ไม่ได้มีอะไรนะ เอฟ ซี นะ ก็ถามเข้ามาเราก็มีโอกาสเราก็ทำคลิปตอบให้กับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมนั่นแหละ นะถ้าเรามีของมีอะไรเราก็ทำคลิปให้ทุกท่านนั่นแหละนะไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะถ้าไม่เห็นคลิปก็ แสดงว่า ไม่มีของทำให้ดูนะเอาละคลิปนี้จบเท่านี้ นะใส่ลงไปให้เสร็จก็ใส่กิ๊บล็อกลงไปแค่นั้นเองสวัสดีจ้า